เห็นอยู่
โดยสบายดีพี่น้อง โดย
อันนี้ไว้ให้เจ้าลองเพลง
อืม
พี่เฮยจะมาหนังสิ
อืม
หนังสิ
ไปสงกรานต์ด้วย
พี่ พี่น้องได้ของฝากนี่แหละพี่มาหนังพี่ขอชิมหนังนี้
โอ้ยอหย่างมึงกับพ่อมึงเหรออหย่างมึงรุ่นบ่ลูกอ่ะ
ได้ของฝากกล่องใหญ่จ้า
เอามามาสบายดีปะลุงสบายดีพี่น้องจนบ่มืออ่ะพี่น้องเฮ้ย
อ๋อ
อยากแกะกล่อง
อ๋อ
อืมอยากให้ลุงแก้กล่อง
จะสิแกะกล่องน้อยหรือกล่องใหญ่ก่อน
จะแกล้งวังไหนถ้าจะแกล้งมันมีขนมเจ้าสิปีนี้ดอกอีลอยเลย
คอยเห็นขนมอยู่กล่องน้อยที่เคยส่องมันในหูมันอ่า
แม่มาเบิ่งข้าวหน่อยแม่
ปากตะแทนแทน
อันนี้เราก็อยากรุ่น
โทษเด้อพี่น้อง
แท น
ทำไมอยากรุ่นว่ามีหยังเนาะเนาะมีของนัวบ่เนาะไว้นั่นนี่แหละ
โทษ
สบายดีพี่น้องอย่างละเอียด
สิบเจ็ดโล
เว้ย
ไหนมันไป
บ่ย่านดอกลูกบ่ย่านมานั่ง
แม่นบ่
มานั่งพี่
ใกล้ป้าอะ
สิบเจ็ดโล
พี่มานั่งนะพี่
ไล่ให้แน่
เห็นอยู่ไหมมาพี่
เตะหน่อย
นั่งข้างลุงนี่นะป้าที่จัดการมันเองมันมาน่ะ
เออนั่งเฮียง
อ่ะงานลูกเอียนโอ้มันหาย
สิบเจ็ดโล
ไปลองเพลงจันจันจัน
ไหว
ของฝากจากพัทยามาอีกแล้ว เย
เอามือกั้นไว้ตรงมือไงจะบดีใจติ
เอา
อ๋อยังย่านนกอยู่
มันบ่มีขนมบ่ดีใจนี่
ไม่ทำกูดังแค่
ยังย่านนก
ดีใจสับ
นี่อ่าเขาเห็นขนมไข่กุ้ง
บ่ย่านดอก นั่งกับป้า
กูมันไปเปิดกระเป๋าพอมาอีกแล้ว
อ่าทาโร่เขาเห็นทาโร่
เออนั่นนี่เป็นแต่อ้า
อ่า
ว
อ่า
เอาลานนั่งตักนำมาแล้ว
ขนมขี้ไก่ก็มี
มาพี่มามานั่งตามประเทศพี่
ว้าว
แซ
ฮัลโหล
่ ทาโร่ทาโร่
มันมามาเดี๋ยวป้าจะโป๊ะมาโหลดมันมานะ
ลูกอม โอ้ยอร่อยแน่นอน
อันนี้เป็นปลาเส้น
ว้าวทำไมเยอะจังขนม
ว้า ว
ว้าว
ว้าว
ว้า
ป้าตัวพี่น้องอ๋อ
ว เจ้าอย่าแนมของคอยเฮ้ยมันมีสื่อคอยอยู่เด่นนี่
เห็นว่าลูก
นี่
เห็นเยอะ
อันนี้ก็มีสื่อ อันนี้ก็มีสื่อ
เออ
อ้าวมึงจบนะ
มันใช้สื่อเจ้าคือโบเห็นมาค่ะ
เจ้าผู้เห็นหู
ไปไปเอาโทรศัพท์มาหาให้ดู
เอออันนั้นทางกับป้าจะไปจัดการมันอีกอย่างนี้
นี่นะนี่สื่อคอยเมน นี่สื่อคอยนั่น
กูกระยานมึงคือกันละเอียดนะมึงจี้กูเจ็บนะ
อ๋อลานน่ะจะยองจะยอง
โอ้ยมันมาแล้วนะแม่เขาจะจัดการมันอีกอย่างนะ
ย่านหยัง
อาเมน
นั่งไงดิ
หวาดระแวงอยู่นะ
อ้าว
มามานั่งกับป้าเล่นดิ
คอยมอบให้เจ้า
เบิ่งคนเด้อ
มึงไล่สื่อก่อน มันมาแล้วลูก
ป้าโท
กับกล้วยกับกล้วยกับปลา
อันนี้ของเฒ่าแม่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขนมขี่ไก่ตั้งสี่ห่อ
กินน้ำผีกันด้วนบ่สีน้ำตาลเลยเรือหมักยกนี่นะเรือหลัดละวันเจ้าอยากอยู่บ่ทาโลนี่เจ้าอยากลงมาหาน้องมินเด้อ
ห้องไผ่เนาะป้าฝาก
อันนี้จะเป็นผ้าถุง ผ้าถุงหรือว่าผ้าสิ้นนั่นเอง จักผืนหาผืนหกผืน
ดูรายงานเลยเนาะ
สาม
สาม
โลหนึ่ง
สี่
สี่
เงียบเรียบร้อยบ่
เออ
น้องเห็นเพิ่มดูหา
ห้า
บอกคือยิบแล้วเรียบร้อย
อันนี้มันมันเขาอยู่นี่
บ่ต้องไปอยู่กับป้านี่แหละ
หกเจ็ดผืน ขอบคุณป้าสำหรับผ้าพันคอเอาแมนอยู่บ่
สองสี่หกเจ็ด
ฮะ
มันยังบ่เสือใจว่าประเทศมันอยู่บ้านมันบ่ได้
เอาสอง
ผมมาอยู่ฝั่งเนาะ
ประเทศที่จัดการมาเองนะลูกหล่ะ
มาเลย
สี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาสิบเพลินพูนะ
ว้า ว งามเลยพี่น้อง
พี่น้อง
ว้าวทุลายนี่นี่แม่ถูกใจทำแม่เลยเนาะกระทงนี่ลอยภาษาอะไรลอยนะ
มันบอกว่าเย็บแล้ว
ยานนี้อย่างขึ้นเทิงนะ
คือว่าได้ยินว่าผ่าพันคอเออเป็นชิ้น
เลือกเอาเลยผ้าพันคอ
เบนเน็ตมาอีกแล้วครับ
อีเอียงมาส่องเบิ่งอีเอียงมาส่องเบิ่ง
เบนเน็ตอันที่เปิดผากมานะกะย่างอยู่เขายังใส่บนเมิร์ด
อะไรเลย
อันนี้ก็เป็นเบนเน็ต
นู่นใช่
เนาะเอ็กต้าไว้
ไปเลย มามาเบิ่งจ้ะ
อันนี้ก็เป็นพรจากสวรรค์เอ้าโมเมน
เบิ่งน้อยหนึ่ง
ให้ไป
พรจากพัทยา
เบิ่งหน่อยหนึ่ง
พรจากพัทยา
ยะนี่มันนั่งได้อยู่บนนั่งนะ
แค่นี้อย่างนี้
เออ
อย่างนี้มองไม่
ย่านควันเหี่ยเสียหาย
เออ
เอาเสืออย่างเสือ
ขนมก็จะบกล้ากินลูกของ
เอา เมน
อีลอย
เอาเลย
จะพบมึงเหรออีหยัง
เมนทอสเมนทอสกับกินยังมาทันเบิร์ด
เอาลูกละโอ้ยไปไปนี่คือบ่เบิดบ่
บ่แม่นกินบ่ทันเบิดเอาไปเสื่องไว้ผู้เดียว
น้ำพอ
ก็เลยวิ่งไปกิน
อยู่ในกกสาวน่ะ
ว่าเรากินมาทันระเบิดบ่ซั่น
พี่น้องย่างอีหยังคือมานักแค่บอกบาดไหนเหรอ
อันนี้ของเฒ่าแม่เพิ่นมักสุด เพิ่นเอาไว้กินกับข้าว
โอ้ยจะว่าว่าเท่าแม่ทอดเฮ้ย
อ่า
ว่าเลยว่าแม่กูเอาไว้กินกับข้าวอีนางเอ้ย
ปาโต
เอา บ่กินกับข้าวเลยกินกับ
โคตรโพ
ปาโต
หยัง
หืมกูเห็นแต่มึงน่ะเต้ลงเต้ลงตั้ง
อ๋อ
หูนั่น
ว่าเราเท่าแม่บอกมีเนี่ย
จากโลหนึ่งสองสามสี่ห้าโลห้าโลนะอัน
รถดี
มันหยาดเฮาเนี่ย
เธอออกดู
โลสดี
ออกมาหนีเลยก็เอาล่างไปผูก
ต้องล่างบ่ได้เนี่ย
อืม
จ้า พี่น้องจ๋า แล้วก็พงนัวนี่เพิ่นให้แบ่งครอบครัวบ่าวหมี
แต่สิหัวมัน
โลสดี
ด้วย แล้วก็ขนมแบ่งให้ครอบครัวบ่าวหมีแบ่งทุกเทื่อครับป้า แบ่งทุกครั้งนะฮะ
อืมเสียงกับเพื่องงามนะ
อันนี้จะเป็นถุงละ
ลายงามนะแม่
โลโลครึ่งผู้ใด
ไม่ได้ใส่มันเย็นทำไมเนาะ
อ้าวแม่นบอก
อืม
ถุงละโลครึ่ง
ลงเอียงลงลงลง
หนึ่งจุดห้ากรัม
ลงน้องย่างลง
อืม
อ๋อ
กิโลกรัม
โอ้ยเอียงก็ได้มึงก็ขี่ใส่หัวกูเนาะเอียงเนาะ
เท่ากับสองถุงละสามโล
อืมอืม
สองทงสามโล
อืม
พี่ได้ดิ
กูเดียวให้เธอกับไปครึ่งโล
อืม
โอ้มันขึ้นเลยนะ
มาหาแม่พี่มา
อันนี้ไม่ใช่พรจากสวรรค์นะ เป็นพรจากพัทยา
ก้อนกับสีใส่บานนี่แหละพี่น้องป้าเอ้ย
เอง
มาอยู่นะแม่ดิ
ล้างตู้เย็น แม่มาอยู่ร้านตู้เย็นมาให้นางมาแม่
เบนเน็ก เบนเน็ก
ยังคือใส่ส่งตัวเก่า
เอ็กต้าไว้
วางไว้หรอก
สบู่เนี่ยก้อนละห้าสิบหกสิบบาท
แต่สีใส่อะไรกันเนี่ย
โอ้ย
อันนี้สิเป็นลำโพงอันนี้นะ
อืม แห้งก็ได้แหล้ว
บลูทูธ SKG
แต่ว่าจะใส่ได้ได้ดอกบ่ฮู้
จักอัน
มันก็เสื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ร้องเพลงได้เลย
จักเขาเจ้าหักใครแน่
ฮัลโหล test test
อืม
แมวเขาบอกแพทนะบ่
พอดีเลยไว้เปิดฟังเอาทางขนหรือทางหัว
เออ
ทางไหน
อืมโกดมันนะวะ
ว้าว ขอบคุณครับป้า
เออมัวมัน
อายา
อ๋อ
ลองเครื่องเสียงด่วน
เฮ้ย
เออ
มีไมโคร
พอดีเอ้ยถือไปบุญมื่น
ไลฟ์
อืมต่อไส้ไหมบอหรือในใด
อ๋อ
เออใช้ไม้มันก็เสียแต่ก็เปิด
ป้าป้า
โอ้มีหีเว้ย
เลิศเลยอีจอย
อืม ต่อซ้ายไหม
บอกแล้วว่าอีจอยมึงเห็นไหมเลิศเลย
มันฉันนี่เอ้ย
เนี่ย
Bluetooth mode.
โอ๊ยอย่าตกใจ
ฉันคอยชี้แจ้งจุ๊บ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 
โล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 เอา
เสียบเข้าไปเฮ้ยแล้วเทสเบิ่งดู
ยังว่าได้เสียบโลละ
อีลอย
โลโลหนึ่งสองสามโลโล
บอกอ๋อบ่ได้ยินดอก
มันเป็นอะไรอย่างนะฮะเออ มันคือไปกินน้ำตาลมาจาก
ใส่เฮ้ยบอลเสียบไม่นะ
เอา
ปีบจากพี่มามา
โอ้ย จะเป็นได้บ้านนอกบ่เคยใส่พี่น้องโอ้ยพี่ไม้ส์มันก็เขียนบอกอยู่
โลโลเอาลองเพลงมิน
อะ
เอาลองดู
เธอเปิดแล้วนี่ นี่นะเปิดแล้ว
โลโล
บ่เขา
Low.
โอ้พี่น้อง
โลโลโลหนึ่งสองสาม
อะ
โลโลโล
ผักอะไรลอย
กรรมการคือสิวะเอ้ย
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ฮัลโหลโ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 ลหนึ่งสองสาม
ห้าโลห้าโล
ห้าโลห้าโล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 
พี่น้อง ครั้งแรกก็จะได้ไหม
ว่าจะแม่นว่าเลิศค่ะว่าเลิศเลอเปอร์เซอร์พี่น้องเอ้ยบ้านนี้ครับ
โอ้ย
มีกระเป๋าเหี่ยวพร้อมค่ะ
พี่น้องบ้านนี้ครับเวลาเอิญกินข้าวห้ากับสิเปิดสินี่
เอาเลย
กินข้าวเด้อพี่น้องนี่นะ
มอดมาเบิ่งดูเอาได้ยังนี่
ฮัลโหลพี่น้อง กินข้าวเด้อ
อีไรเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยกับเนี่ย
เลิศเลอเปอร์เซอร์
ผักมาลอย ลอยผักติ
ขายเยอะ
ฮัลโหล
อยากได้เลยนี่
test test ดูให้ test ดู
ฮัลโหลฮัลโหล
หนึ่งสองสาม
เอออีกหน่อยยิกยิกนะ
เอามิน
ว่าดูอีร้อย
ลอยฮัลโหลด้วยลอย
ลองเพลงดู
ฮัลโหล
ไว้ไว้ไว้
ว่าดูลูก อะ
โอ้ยอยากอาย
เอาให้ไม่ติ้งฮัลโหลด้วย
เอาว่าดู
โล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 
ฮัลโหลฮัลโหล
โลโลโล
หนึ่งสองสามฮัลโหลเด้
นี่คือน้องแคนไหนนี่
เอาว่าเฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลได้
บอกแค่นัวสรุปได้จัง
ได้
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามพี่น้องเร็วเร็วเร็ว
ห่อเฮ้ยจังโล หนึ่งสองสามสี่ห้า
ว่าวันนี้ปลาลุงเจ้าก็
สบายดีป้าลุง
ห้าห้าโลแล้วเฮ้ยเนาะแป้งนัวเนาะ
โอ้ยร้านสาวย่านพี่น้องเอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เป็นนัวห้ารสดีสอง
ผักลี
มามา
เจ้าจะไม่
ฮัลโหลฮัลโหลขอบคุณมากนะครับป้า ขอบคุณครับ
ภาษาเลยป้า
โปรดโปรขอบคุณผ่านไมค์ขอบคุณมากครับป้าสำหรับผงนัวห้ากิโลแล้วก็
รสดี
รสดีสามโล
รสดีสามกิโลนะครับ แล้วก็ขนม
ผ้าถุง
แล้วก็ผ้าถุงสิบผืน
พันผ้าถุงสิบผืน
ฮะ
สิบผืน
เมนทอส
เข้าอันนี้แล้วเนาะ
กี่ห่อวะ เมนเมนทอสเท่าไหร่ เมนทอส
สองบ่
ฮะ
สองสองนะ
สองหรือสามแล้วก็ลูกอม แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็พรจาก
สบู
ตู้ยัง่พออะไร
สวรรค์
แล้วก็พร
จากพัทยา
จาก พัทยา
สิบ
ขอบคุณ
สิบสองสิบสองขวดสิบสองปอง
เอาเลย เปิดเลย
สิบสองในใส่พีอยู่พีอีก
เอา
เอา
เออ
สามโลเว้ย
อืม แล้วก็คุณป้าบอกว่า
พอนสามโล
สิบแปด
ให้แบ่งครอบครัวปะหมีด้วย ทั้งขนมทั้งผงนัว แบ่งทุกครั้งครับป้า เจริญพร มาขอบคุณสีมึง พี่น้องเลยเออ ขอบคุณครับผม
เออเดมันมีรีโมทพร้อม นี่เวลาเปลี่ยนเพลงนี่มันกดรีโมทได้นะ
เอา
อืม
เอานั่นดี
อ่า
พอดีสงกรานต์ป่ะเอ้ย
อืม
มันต้องเอาตู้แบบใหญ่มากมาย
กินเลี้ยงก็เปิดเฮือนเจ้าของได้
อืม เติมเติม
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เอา
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวจะให้ภาพ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ให้ภาพสู้สูงมาลองเพลงให้ฟัง
อ่าเอาย้ำเข้าไปในกล้องนะ เออ ฮัลโหล
โมเมนต์เนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
โมเมนต์ยักคู่เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสองสาม
พี่น้องเอ้ยหาก็ได้ครั้งแรกพี่น้องก็คือน้อยๆหนึ่งอื้อขาดทว่าจะแบบว่าเลอะเลอะเปอร์เซอร์
อันนี้ไม่ได้เปิดเสียงดังนะ เปิดดังมันก็ดังแห้งกว่านี้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาเปิดเบาๆแล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าแตกตื่น
อันเด้ไม่ได้
เหตุอีหยังเพราะว่าบ่เงินหลังนี่ติ
อีลอยมากเยอะ
อ๋อ
อีลอยมากเยอะนี่นะอย่าว้าวอย่ามาบอก
อันนี้บ่อันที่สาดแบต
สองสี่ประดาประดา
เอ่อจากมันจะสั่น
อืมแต่สาดแบตในตัวนี้
อืมผักอะไรวะ
เอาไปสาดใส่ในแบบวะ
หิวลากแล้วเลย
เอา กะกะเสียบแล้วก็เอานี่ก็หัวจุก
อืม
โหมีตีนอีไหน
โทร โทรศัพท์
มีล่อข้างในโอ้
อืม
มีนะเลาะมันน่ะ
โอเคใส่อะไรเฮ้ยหมอนปิดนะ
ก็หมุนกลับ
ตำมะลำหมดแล้วเนาะ
เออ นั่นน่ะตีปิดแบบวิทยุเลยแม่อืม
มามาลูกมา
มาละเอียด
อันนี้อ่ะสามสี่พร้อมกัน
มันน้อยอยู่นะอันตู้เย็นไหนมาลูกละมาทางนี้
กราบขอบพระคุณหลายๆ
ขอบคุณอะไรในบ้านเด
น้อย
เด้อค้รับป้า
อป้าสำหรับลำโพงเนาะแล้ว
มาเลยลูกมาเลย
มาแล้วก็อย่าตี
ก็ขนมแป้งนัวโรต
แล้วก็ของฝาก
มันโลกีมันลงมานะ
ของฝากป้า
แล้วก็กราบสาธุบุญล่วงหน้าด้วยครับ ที่ป้าจะฝากเงินมาทำบุญ
มาพี่มาทางนี้
สร้างศาลาวัดครับผม
แต่ครั้งนี้ก็บ่แม่นว่าครั้งเดียวเนาะหลายๆครั้งที่
ขอบ แล้วก็
จนชื่อ
เพิ่นฝาก
บอแมน
บ่ได้
มาน่ะ
แล้วก็บอแมนครั้งสุดท้ายพ่อ
แล้วก็จนจำบ่ได้ว่ามันจักครั้งแล้วเพราะมันบ่อย
หลายเถื่อเกินเนาะป้าเนาะ
เนาะ
ไอวิทย์เนี่ยเนาะ
ของที่เพิ่นฝากมาแต่ละครั้งก็
สาธุ
หลายพอสมควร
อยู่ดีแห้งนะป้าเด้ อ
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงครับผม อายุมั่นขวัญยืนครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะป้าสาธ
ขอบคุณป้าสำหรับ
ร่ำรวยแน่นอนครับ
ุ
ของฝาก
ครับ
จากพัทยา
ครับ ขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อและที่สำคัญก็ขออนุโมทนาบุญนะเบิร์ดสุขุทุกคนที่
สิเมื่อสินอนอยู่
สาธ
ร่วมโมทนาบุญมาสร้างศาลาวัดกับบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ุ
ตอนนี้ก็ได้หลายพอสมควร
สินอนบ่สิบ่คันบ่
แม่นการรับเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะได้มือละแสนมือละแสนแห่งก็ดี
คันเนาะกินยา
อันนี้เลยก็ใส่เมมเนาะก็ใส่
แสนบาทนะเข้าวัดนะเนาะ
สิไปเหี่ยวต้องนอน
อะไร
มีบริการ
ก่อน
สาธุขอบคุณหลายๆด้วยครับป้า
สยูบี
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามพี่น้องเอ้ย
อู้หมากแห้งป้าเอ้ยนี่นะ
ไว้ผมขอกันใหม่
หมากแห้ง
พอดีแหละลงนาเนี่ยก็สิเปิดเครื่องนี่
ห้าวละหมากไหมนี่หมากแห้ง
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล
พอกันใหม่คลิปหน้า
ไปแล้ว